ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โลก แห่งวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์มีคำตอบเรารู้ได้
วิทยาศาสตร์เราต้องให้ด้วยเหตุผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเรื่องละบาน สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่าน พวกเราตัวแทนนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปี6ทับหนึ่งดิฉันนายธนาคิมศรีประไหม
กระผมนายวิรวัฒน์โสขุนทศ
และดิฉันนางสาวเกษรินอบลา
และช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังการทดลองวิทยาศาสตร์ ที่น่าตื่นเต้น และเปี่ยมล้นด้วยความสุขค่ะ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
โดยการทดลองแรกมีชื่อว่า แป้งพิเศษเปล่งประกาย
โอ้ย
แป้งพิเศษ
เปล่งประกาย
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองเนี่ย เราอยากจะขอเชิญชวนอาสาสมัครหนึ่งท่าน เพื่อร่วมทำการทดลองกับเราด้วยครับ
เอามาเลยเอามาเลย อาสาสมัครชื่ออะไรคะ
ว้าว
คุณลาวา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
แฮ่เสียเวลา
งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ อย่างแรกเราจุดไฟที่เทียนครับ และต่อมา เราจะบีบแป้งที่เรามีนะครับ ใส่ไฟไปเลยครับ
โอ้โหไฟติดจริงๆด้วย
และเมื่อพี่ของเรานะครับทำแล้วเราจะลองให้อาสาสมัครของเรานะครับ ได้เล่นกับไฟของพี่บ้าง
โอ้
ขนตาไหม้แล้ว
ขอบคุณอาสาสมัครของเรามากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญกลับที่นั่งได้เลยค่ะ
ว่าแต่เอะทำไมไฟมันถึงติดแป้งได้คะพี่ออฟ
ไม่ต้องสงสัยไปครับ เพราะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอง เพราะแป้งนั้นปกติจะติดไฟได้ยาก เพราะไม่ได้โดนร้อนด้วยออกซิเจน แต่ถ้าหากเราเป่าผงแป้งที่มีขนาดเล็กเนี่ยให้ฟุ้งและกระจายไปในธรรมชาติเนี่ยที่มีออกซิเจนอยู่แล้ว แป้งก็จะสามารถติดไฟได้นั่นเองครับ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
และเชิญรับชมการทดลองต่อไปได้เลยครับ
และการทดลองต่อไปนี้มีชื่อว่า ปืนยิงวงแหวน พุ่งทะยานสู่ความเวิ้งว้าง
โอ
โอ้ย
้ยปืนยิงวงแหวนพุ่งทะยานสู่ความเวิ้งว้าง
ปืนยิงวงแหวนพุ่งทะยานสู่ความเหวิงหวาง
ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอย แคทเธอรีนยิงมัน
ได้ค่ะ เองใช่ไหมเสียงปืนยิงหัวป้า
เดี๋ยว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 เรากลับมาสู่การทดลองของเราต่อดีกว่าค่ะ แต่เอ๊ะเมื่อกี้ชื่อการทดลองของเราชื่อว่าอะไรนะคะ
การทดลองของเรานะคะ ชื่อว่าปืนยิงวงแหวนพุ่งทะยานสู่ความเวิ้งว้างนั่นเองค่ะ แล้วอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะหนึ่งถังสีที่ปากถังเนี่ยถูกหุ้มด้วยพลาส.